ก็ตอนนี้พี่จินดาก็กำลังจะทอดเชือกนะครับผมจะเอาเชือกไปเผานะ เอาพี่จินดาเชือกไปเผาเสร็จเนี่ยพี่จินดาก็ต้องล้างมือด้วยนะครับผม เพราะมันเป็นเชือกอัปมงคลใช่ไหม
อันนี้เป็น ใช่เป็นเชือกที่ไม่ดีทุกคนอับปง
ใช่ครับผม
ทุกคน ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างไหม น้ำมอส เบาๆนะ เหมือนผมเจอทางล้างนะทุกคนไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย มีเจ้าหมูหยองด้วยใช่ไหม นี่ทุกคน พวก หมูหยองหมูหยอง สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับก็กลับมาพบกับผมช่องจินดา Channel อีกเช่นเคยครับผมก็วันนี้นะครับผมได้มากับน้องมอสนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ จะช่องมอดพาชมปลาชมเขานะครับ
ครับผมก็วันนี้ผมได้มากับ เจ้าตัวน้อยนะก็เป็นหมาหมาเจ้าหมูหยองนะทุกคนสวัสดีครับ <laughs> ครับผม <laughs> ก็วันนี้เราได้มาสองคนแล้วก็หนึ่งตัวนะทุกคน ก็วันนี้เลยมีพี่ๆบางคนคอมเมนต์ว่าให้มา เผาเชือกที่แม่น้องพัดเนี่ย ได้ผูกคอเขาไว้นะ
ใช่ครับผม
ก็ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า เชือกเนี่ยยังอยู่หรือเปล่านะแล้วก็เราจะมานอนที่ของแม่น้องพัดที่แม่น้องพัดเนี่ยผูกคอตายนะ
ใช่ครับผม
มัน พูดมันมีปริศนาอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เรายังไม่รู้นะทุกคนเราก็เลยมาลองพิสูจน์กันสองคนนะแล้วก็มีเจ้าหมาตามมาด้วยนะผมก็เลยให้เขามาด้วยเลย
ใช่ ใช่ครับผม
ก็โอเคทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะครับแล้วก็ฝนเนี่ยเหมือนจะตกนะ
นะ ใช่ครับผม
ก็ถ้าฝนตกเราก็ต้องอ่าไปนอนในอ่าเพลิงหินนะทุกคน
ใช่ครับผมแต่
วันนี้เราเอ่อไม่ได้เอาไฟชิมมันด้วยก็โอเคทุกคนเดี๋ยวมันจะมืดนะเราจะรีบไปก่อไฟแล้วก็ผูกเปลทุกคน
ใช่ ใช่ครับผม
ก็ วันนี้เราจะมานอนกันทุกคน มีพี่บางคนเอ่อเม้นมาบอกว่าแม่น้องพัดโดนอะไรมาหรือเปล่านะเราก็จะลอง
ใช่
มานอนพิสูจน์แล้วก็จะมาเผา
เชือก
อ่าไม่ใช่ชื่อเขาเรียกว่าเถาวัลย์เป็นเถาวัลย์นะ
เวทวันนะ ใช่ครับผม
ผูกคอเขานะ
เราจะมาเผาด้วยนะ
ใช่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ
ครับผมถือกล้องก่อนครับผม
มาหยองมาเร็ว เจ้าหยองไปนะ นำหน้าไปแล้ว เจ้าหยองเนี่ยมาที่นี่ครั้งแรกนะ
ใช่ครับ
อืม แต่ว่า ดูดิมันเขาได้กินอะไรบางอย่างหรือเปล่า วิ่งจูดเลย ก็เรามาในช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะทุกคน เหมือนฝนมันจะตกด้วย เฮ้ยระวัง <coughs> ดอกไม้นี่ นี่ทุกคนสวยงามนะ
มีดอกอะไรนะ
อืมดอกอะไรไม่รู้นะแต่มันสวยนะทุกคนมันคล้ายๆดอกเข็มเลยนะ นี่
นี่ครับผม พี่ท่านใดที่รู้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับ
ใช่ครับผม กล้องผมไม่ค่อยโพสได้ยินเสียงไก่ป่าไหมน้องวัด
ได้ยินไหมนะ
ไก่ป่าเยอะนะแถวนี้
ใช่นะพอเรามาทุกรอบเนี่ย ได้ยินแทบทุกรอบเลยนะครับผม
ใช่ แล้วก็เราได้ยินเสียงเอ่อยุงเนี่ยทุกรอบเลยน้องวัด
ทุกรอบอ่ะไม่มีวันไหนไม่ได้ยินนะ
ใช่
ยุงคือแบบ
ยุงที่นี่ตัวใหญ่มากเลย
ใช่แล้วก็เยอะมาก
หยอง มานี่เร็ว มามามา ไปครับทุกคน ไก่ป่าเยอะน่าดูนะ ถ้าเรามาต่อไก่น่าจะได้เยอะนะน้องมดนะ
ต้องชวนพี่เบสมานะ
ใช่ <coughs> น้องเบนนี่ชำนาญกับการตอกไก่อะ
ใช่ครับ
เบาๆเบาๆ เบาๆ เฮ้ยอ๋อตกใจคิดว่าใครนั่งอยู่ข้างบนอีก
ผม ผมก็ตกใจนะ
นู่นน่ะ ตกใจมากเลยทุกคน <coughs> นะ
เจมคนนั่งอยู่ข้างบน
ใช่ใช่ผมมาตกใจที่จริงๆเป็นผ้าห่มนะ อ๋อแต่ทวันเนี่ยยังอยู่นะทุกคน
ใช่ครับผม
ไปเดี๋ยวรีบเอ้ย หยองมานี่มา หยอง เชีย
อืม
ไปรีบไปก่อไฟกันทุกคนแล้วก็จะเราจะต้องไปรีบรีบไปเผาถ่าวันเผาวันนั้นนะ ไปแล้วก็วันนี้เราจะนอนกันตรงนี้ใช่ไหมน้องมอส
ใช่
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบก่อไฟกันก่อนนะ
ครับผมเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตก่อไฟก่อนนะครับผม
ครับ หยอง มานี่เร็ว โอ้โหปนเปี้ยนนะมาครั้งแรก ฮะ มานี่ ก็ตอนนี้น้องมอสก็กำลังจะก่อไฟเพิ่มนะทุกคนแต่ว่าน้องมอสเนี่ยผูกเปไว้แล้วนะ ผูกเปตรงอ่า สูงหน่อยนะทุกคน <coughs> เพื่อป้องกันสัตว์อ่าสัตว์ป่าแล้วก็สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ แล้วก็ผมเนี่ย จะผูกตรงนี้เลยทุกคนต้นนี้นะ นี่แล้วก็ผูกกับอ่าต้นไม้ต้นใหญ่ฝั่งนี้เลย ก็โอเคก่อนที่ผมจะผูกอ่าเปเนี่ย ผมจะรีบมาเผา เอ่อเถาวัลย์ต้นนี้นะนี่ทุกคนจำได้ไหม ยังอยู่นะ พี่ๆบอกว่าให้รีบมาเผาแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะผมจับเส้นนี้เสร็จแล้วผมก็จะต้องล้างมือนะทุกคน ก็มันเป็นของที่อัปมงคลนะแล้วแต่ความเชื่อทุกคน แล้วแต่คนจะวิจาร วิจารณญาณในการชมนะแต่ผมเชื่อแบบนั้นผมก็จะทำแบบนั้นนะทุกคน ผมก็จะเผาเชือกเสร็จแล้วก็ผมก็จะล้างมือนะ
ก็ตอนนี้พี่จินดาก็กำลังจะทอดเชือกนะครับผมจะเอาเชือกไปเผานะ เอาพี่จินดาเชือกไปเผาเสร็จเนี่ยพี่จินดาก็ต้องล้างมือด้วยนะครับผม เพราะมันเป็นเชือกอัปมงคลใช่ไหม
มันเป็น ใช่เป็นเชือกที่ไม่ดีนะทุกคนอัปมง
ใช่ครับผม
อัปมงคลนะ พอพี่พี เอฟ ซี บางคนบอกว่า เชือกเนี่ยเราต้องรีบมาเผานะ มันเป็นเชือกที่อัปมงคลแล้วส่วนที่เราจับเนี่ยเราก็ต้องไปล้างมือนะทุกคน
ใช่ครับผม
ก็โอเคตอนนี้ผมเผาแล้วนะ
นี่นะ เผาแล้วนะครับผม
ยองมานี่เร็ว ผมเผาเสร็จแล้วผมก็จะไปล้างจะไปล้างจะล้างมือเลยนะทุกคน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวผมจะล้างมือเสร็จผมก็จะผูกเปนะ
ครับผม
แต่ผมเจอตัวนี้บางอย่างทุกคน มันก็
แก้เลย
ไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะ มันเป็นตัวจักจั่นนะทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงหน้าจักจั่นนะ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้หน่อยนะมันหย่อนกันไปนะทุกคน โอ้โหฟ้าร้องทุกคน
ใช่ครับผม
ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะ คือประเด็นไม่มีไฟคิดไง เดี๋ยวเราก็ต้องไปนอนตรงเพลิงหินนะถ้ามัน ฝนตกหนักจริงๆน่าจะกันฝนได้อยู่นะ
จะบูเยนาม
ก็ตอนนี้ครับทุกคนก็ตอนนี้เราก็ได้ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เวลานี้ก็ประมาณหกโมงได้ละตอนนี้เราก็เริ่มหิวข้าวมากๆละ แล้วก็น้องหมาเนี่ยก็เริ่มหิวข้าวนะตอนนี้เราก็จะกินข้าวแล้วก็จะให้น้องหมากินข้าวด้วย แต่ <coughs> เจ้าหมูหยองเนี่ยเดินทางมาไกลหิวน้ำนะผมก็ให้น้ำ เจ้าหมูหยองเสร็จเรียบร้อยละเดี๋ยวผมก็จะเอาข้าวแบ่งให้เจ้าหมูหยองเลยนะ
ใช่ครับผม
นี่กับข้าวเราห่อมาทุกคนนี่นี่นะนี่เลย ก็เราซื้อปลากระป๋องมาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะรีบกินข้าวกันก่อนนะครับ ก็โอเคทุกคน ก็ ผมอ่าขออนุญาตตั้งกล้องนะ ไม่รู้ว่ามันไกลไปหรือเปล่านะ
ใช่ครับผม
ก็วันนี้เมนูเรามีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีปลากระป๋องนะครับ
ผม
อ่า
เหนื่อยออกเหนื่อยๆนะเหมือนผมเลย
<laughs> กับปลากระป๋องนี้อร่อยครับผม แล้วเราก็ได้ห่อข้าวกันมาด้วยนะครับ
แล้วก็มีพริก
ที่พี่พีเอฟซีซื้อให้นะครับผม
ครับผมที่อ่าเป็นของฝากจากพี่
มันอยู่
เอฟ ซี นะต้องขอบคุณพี่ เอฟ ซี มากๆเลยครับผม
ใช่ครับผมก็ขอบคุณครับ
แล้วก็วันนี้ผมได้อ่าเอาหมูย่างมาด้วยนะครับผม หมูย่างเนี่ยก็ได้ย่างจากบ้านแล้วทุกคน แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะนี่
อืม
เอามาแค่พอกินนะทุกคน
อืม
แล้วก็นี่ น้ำจิ้มแจ่วเราได้ห่อไว้ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะแบ่งข้าวให้เจ้าหมูหยองก่อนนะครับ
แต่ก็เยอะเยอะทุกเด้อ
อืม
นั่นเลยนะ เดี๋ยวจะอ๋อน้องมีเออเฉยมูเนาะ นั่นน่ะ
ก็ขาดไม่ได้เลยนะ คือเรามาต่างถิ่นนะทุกคน ก็แล้วแต่ความเชื่อเหมือนกันนะเราก็จะให้เจ้าป่าเจ้าเขากินเพื่อที่จะให้เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยคุ้มครองเรานะ
ใช่ครับผม คืออ้อม เอาที่เรือ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันนี้
เดี๋ยว
ก็ตีนะ
ไว้ฝั่งนี้นะ เดี๋ยวเจ้าหมูหยองกิน หมูหยอง มาเร็วเรากินข้าวเร็ว
อุ้ย เดี๋ยวดีเจจ้ะ
เอาไป
กระป๋องเยอะมาก
เยอะจริงๆนะทุกคน
เดี๋ยวค่ะดีเจ จ้ะ
หยอง มาเร็ว มามามา มาเลยมา กินเร็ว
โอเค เดินนะ เออ ขนาดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเขาจะรู้ตัว อันนั้นที่ค่ะ ยัง
หืมตุ๊กแกป่ะ ไม่ใช่ตัวใหญ่นะฮะ
ได้เลยอะอยู่เฉยๆ
เดี๋ยว อืม
ครับ ทำไปเรื่อย
อืม
มีการจ้าก็มากินข้าวกันครับผม อืม
เลือดไหม นี่ต้องใส่ผักไปด้วย นี่เลย
อร่อยครับผม
อืม ปลาหมูหยองนี่กินใหญ่นะ หิวด้วยแหละ เดินทางมาไกล
ใช่ครับผม
เพราะว่าเราไม่ได้มากับรถเครื่องไง วันนี้เราเดินเพียวๆมาเลยนะขามาเลย
ใช่ครับผม เนี่ยลองเลย
อืม
กินได้อะไร เดี๋ยวเราไม่ทันชูเสื้ออย่างนี้ ใช่ไหม
อืมมาใกล้ๆเดี๋ยว ก็ทุกคนตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ผมก็อ่าได้ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยละส่วนเจ้าหมูหยองเนี่ยก็กิน อิ่มแล้วนะแล้วก็กำลังนอนอยู่ในอ่าพื้นข้างล่างนะในผ้าห่มเลยทุกคนผ้าห่มเนี่ยที่ผมเอามานั่งเนี่ยเดี๋ยวผมก็ต้องเอากลับไปซักนะทุกคน
ใช่
เจ้าหมูหยองนอนหลับสบายนะผมก็ได้ก่อไฟ แบบสุ่ม สุ่มไฟให้มันใหญ่แล้วนะแล้วก็ฟืนเนี่ยน่าจะอยู่ได้ตลอดทั้งคืนเลยนะทุกคน
ใช่ครับผม
ขนมนี่อ่า พี่ เอฟ ซี เนี่ยส่งมาให้พวกผมกินนะแล้วก็ส่งให้พวกน้องๆกินนะครับผมก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ก็เข้าป่าเราก็ได้มีขนมขนมกินกันเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับ โอเคหลังจากนี้ผมก็จะนั่งเล่นนอนเล่นนะเพราะตอนนี้เวลาก็ประมาณทุ่มจะสองทุ่มได้แล้วนะครับ ก็ทุกคนครับก็ตอนนี้เราก็ นั่งพักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็เอาเจ้าหมูหยองเนี่ยขึ้นมานอน เอาเจ้าหมูหยองเนี่ยขึ้นมานอนกับผมเลยนะ เพราะว่าผมก็รู้สึกเป็นห่วงเจ้าหมูหยองนะเพราะว่าเจ้าหมูหยองเนี่ยยังเล็กอยู่นะผมก็เลยเอาขึ้นมาด้วยทุกคน ก็ตอนนี้ก็เริ่มง่วงกันมากอะ ก็เวลานี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแล้วทุกคน ก็ถ้าหลังจากนี้ผมก็จะนอนนะ ก็ตั้งแต่อ่าผมมาเนี่ย ก็ยังไม่มีสิ่งอื่นใดที่ผิดปกตินะทุกคน ไม่มีสิ่งอ่าลี้ลับหรือว่าอะไรนะ อ่าผมไม่ได้แท้ท้าทายนะ แต่ผมแค่ พูดให้ฟังนะครับผมก็ตอนนี้ไฟเราเนี่ยก็ยัง มีอยู่นะ ก็น่าจะอยู่ได้ถึงเช้าเลยทุกคน ก็โอเคถ้าหลังจากนี้ผมก็จะขอตัวนอนนะ ถ้ามีอะไรผิดปกติจริงๆ ผมก็จะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆน่ะ อ่า ได้รับชมกันนะครับผม ฝันดีนะครับ บ๊ายบายครับผม
ทุกคน ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างไหม น้ำมอส เบาๆนะ ห้ามเปิดไฟเด็ดขาดนะน้ำมอส เฮ้ยเราจะไม่เปิดไฟนะครับผมครับผม ถ้ามันเป็น ไม่รู้ว่าในกล้องผมน่าจะได้ยินหรือเปล่านะ พอผมนั้นได้ยินมาตั้งแต่ เจ้าหมูหยองนี่เหมือนจะได้กลิ่นบางอย่างนะ ไม่รู้ในกล้องผมจะได้ยินหรือเปล่านะครับ ผมว่าในป่าแห่งนี้ น่าจะมีอะไรบางอย่างทุกคน ไม่รู้เป็นฝีเท้าสัตว์ป่าหรือว่าคนนะ เราไม่กล้าเปิดไฟฉายเลยเฮ้ย เหมือนขยับต้นไม้แรงมา เสียงเหมือนไก่อะไก่ที่พักเรามากเลยทุกคน เราจะไม่เปิดไฟเด็ดขาดทุกคน ตอนนี้กองไฟเราก็ยังอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะคงปงนอนแล้วทุกคนเราจะไม่ยุ่งนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันเป็นคนนะ ถ้าเป็นคนนะ ก็น่าจะคุยกันรู้เรื่องทุกคนแต่เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนี่ย เราก็ต้องเงียบๆนะ เฮ้ย เฉยๆแต่มันก็จะหายไปเองทุกคน เสียงเงียบไปแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไว้เอ้ย เดี๋ยวเราจะรีบนอนแล้วนะเราจะไม่คุยกันนะทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับผม
ก็ทุกคนตอนนี้ก็เริ่มสว่างนะ ก็อยู่ๆผมยังก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะ นี่นะ นะทุกคน เริ่มสว่างแล้วนะแต่ว่าณตอนนี้น่าจะประมาณตีห้านะคือผมสะดุ้งขึ้นมาจริงๆนะทุกคนแล้วน้องมอสเนี่ยหายออกจากไปนะแล้วก็เจ้าหมูหยองก็หายนะทุกคน คือผมอะได้ลุกตามหาสักพักแล้วนะแล้วก็ท้องฟ้านี่มันเริ่มสลัวสลัวนะทุกคน มันถือว่ายังไม่สว่างมากก็ประมาณตีห้า กว่านะทุกคน รอบๆนั้นคือผมตามหานะ ข้างบนนั้นตามหาไม่เจอนะ ผมนี่ตื่นขึ้นมาแบบ ตื่นขึ้นมาสะดุ้งตื่นนะทุกคน แล้วไม่เจอน้องมอสแล้วก็ ก็คือ บรรยากาศวังเวงมากนะ ก็เริ่มสว่างแล้วผมตื่นมาไม่เจอ ทั้งน้องมอสทั้งเจ้าหมูหยองเลยนะ อีกอย่างมันยังไม่สว่างมากผมก็เลยไม่กล้าเรียกเท่าไหร่นะ เนี่ยทุกคน นี่มันยังสลัวสลัวนะ เดี๋ยวผมมันจะเดินหา แถวนี้ก่อนนะถ้าไม่เจอคง ต้องรีบลงไปนะเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะสว่างแล้วทุกคน ตอนนี้จิตใจผมก็กลัวนะ เฮ้ย เหมือนผมเจอทางลักนะทุกคนไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เฮ้ย มีเจ้าหมูหยองด้วยใช่ไหม นี่ทุกคน พวก หมูหยองหมูหยองก็ทุกคนตอนนี้ผมเจอเออน้องมอสนะ ไม่คิดว่าเขาจะนอนเนี่ยพวก พวกกระทา พวกกระทากระทา นี่แหละ
อายุเยอะเลย
น้องมอสบอกตอนนี้เขาอยู่ไหนเนี่ย พวกอยู่หนูโอ้ทองอยู่มันนั่นแหละผมบอกอยู่ ทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ เจ้าหมูหยองนี่ก็เฝ้าไม่ห่างนะ น้องมอสจำไม่ได้นะ หมูหยอง โอ้คลิกคลิกมานี่เร็วคลิกคลิกโอ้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 หยอง หมูหยอง มานี่เร็ว คลิกคลิกโอ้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 เฮ้ยเจ้าหมูหยองไปนู่นละกูนึกว่าโอ้ทำยังมันนั่นแหละ
เย่
ไปเลยกูนั่นแหละ
เดี๋ยวพี่มุพี่มุชนะแกพังตายอย่างนี้เลย
เขาบอกว่ายายมียายแก่ๆเพื่อนไม่ใช่ยายแก่ๆนะจูงเข้ามาที่นี่นะเขาบอก อยู่ว่าที่นี่ทุกคน เฮ้ย ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมนะ หมาหอนแต่ไกลมากหรือว่าปริศนาเส้นนี้ทุกคน นี่นะมีบางคนบอกว่าประวัติมันมีนะทุกคนตรงนี้นะ โอเคผมเจอน้องผมก็สบายใจผมจะรีบกลับตอนนี้ใจผมไม่ดีนะเดี๋ยวจะเราจะรีบกลับบ้านกันน้องมอสไปกลับบ้านไม่ปลอดภัยแล้วไป ไปไม่ยอมโอ้โอ้โอ้ โอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปเก็บของไปไปเก็บของก่อน ไม่ยอมเร็วกุ๊กกิ๊กโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม